อ่าสวัสดีครับ วันนี้ช่างแกะมาเจอ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้เอาซามูไรนินจาครับ มาแบ่งกันใช้อีกนะครับ มีอยู่ประมาณ สามสี่ เล่มนะครับนะทำออกมาแล้ว รุ่นนี้เป็น ดาบซามูไรนะฮะซามูไรสิบแปดนิ้วนะครับนี่ฮะ เป็นซะเป็นซามูไรแบบนินจาใช้กันนะครับ สั้นๆนะ สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับผมมีความแข็งคมดีนะครับนะครับ ความยาวสิบแปดนิ้วนะครับ เป็นไม้ต่างๆนะครับ พวกไม้ใช้ไม้ชิงชันไม้สาทรอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นใบใบดาบซามูไรนะครับทำมานะฮะสิบแปดนิ้ว ยังไม่ได้ประกอบนะฮะอันนี้นะก็ มีพี่ๆหลายท่านนะครับที่ อ่าอันไอ ดาบ แบบนี้นะครับผมทำออกมาขายเรื่อยๆนะครับ บางรุ่นก็สี่ห้าเล่มห้าหกเล่มนะฮะ ก็หมดไปขายหมดไปก็ทำขึ้นมาใหม่นะฮะ พอไม่ทำก็ถามถึงนะครับตอนนี้ทำออกมา ได้ประมาณสี่ห้าเล่มนะครับจะขายนะครับราคาเท่าเดิมนะครับ สามพัน สามพันบาทถ้วนนะครับ เป็นเป็นดาบที่ว่าใช้งานคล่องแคล่วว่องไวมากนะครับอันนี้นะ ใช้ชักเนี่ยครับใช้แบบใช้คล่องตัวมากเลยครับอันนี้นะ เอาไว้ในรถนะเอาไว้ในรถในบ้านนะครับไว้ติดตัวไปนะเข้าป่าเข้าแพะเข้าดงนะครับ ให้ป้องกันตัวอันตรายนะครับจากคนจากสัตว์ร้ายอะไรได้ ได้ดีครับ balance ก็เหมือนดาบดาบไทยนะครับนี่นะ balance ก็ ได้หมดนะครับ balance นะครับผม ก็เหมือนดาบนี่แหละดาบเมืองนะครับ เพราะว่าทำมาสูตรเดียวกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นเป็นเหล็กแบริ่งนะครับ เป็นเหล็กแบริ่งอ่า แบริ่งของเยอรมันนะครับ วงวงเล็กนะครับ วงไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็มาตีได้ ยืดแล้วก็ตีได้สิบแปดนิ้วพอดีนะครับนะครับ ก็มีความแข็งทนทานมากครับ ด้ามก็ถักหวายนะครับนะฮะนี่นะครับ แล้วก็ไอ้ ฝักก็เป็นไม้นะครับ รัดหวายอย่างดีนะครับ ด้ามกับเนี่ยเป็นทรงอันนี้เขาเรียกว่าศิลาสายะเนาะแต่ว่าสั้นๆแบบนี้เรียก เรียกอะไรไม่รู้นะ แต่ว่า ก็เป็นซามูไรนะครับซามูไรขนาดย่อมๆนะครับนะ อ่าพวกนินจาเขาจะใช้กันนะครับ อันนี้เพราะว่ามันคล่องตัวดีครับมันไม่ยาวเกะกะนะครับ อันนี้นะ ใช้แบบลอบสังหารจู่โจมดีนะครับ อันนี้นะครับผม ก็ สองพันสามเอ้ยสามพันบาทนะครับ เท่าเดิมครับ ส่วนความแข็งเนี่ยครับก็ตามสูตรของช่างแกะเลยนะครับ ความแข็งนะ มาตรฐานมอกอุตสา มาตรฐาน อุตสาหะแกะนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมลองให้ดูครับ ลองเบาๆให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ ลองเบาๆให้ดู ก็ได้นะได้อยู่ครับ ก็พอ พออาศัยนะครับ พออาศัยไว้วานได้นะ เรื่องความแข็งมันนะ เพราะว่าชุบมาชุบมาตีมาก็สูตรเดียวกับดาบอื่นๆนั่นแหละครับนะ นะครับ ได้หมดนะครับอันนี้เหล็กเหล็กสามเหล็กสามนิ้วนะครับ นะครับ
ไปเลย
เนี่ยครับอ่ามีอยู่ประมาณสี่เล่มนะฮะหนึ่งสองสามสี่เล่มเนาะ มีอยู่สี่เล่มนะครับ อันนี้ของ อันนี้มีเจ้าของแล้ว อันนี้จะไป ยู เอส เอ <laughs> อันนี้ของพี่อัดนะครับ เดี๋ยวก็จะรีวิวของพี่อัดให้โชว์มาอีกหลายเล่มนะหกเจ็ดเล่มนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับสี่เล่มนะครับ ก็ซื้อมาได้นะครับนะ ไวๆหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่า มันมีรุ่นนี้ก็มีก็แค่สี่สี่เล่มเท่านั้นนะนะอยู่บ้านลุงมีอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเหรอเออ อันนี้ก็เหลืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ เอ่อส่วนอันนี้ก็เป็นพระขันนะครับ เป็นพระขันเนี่ยยังไม่ได้ประกอบดีนะครับ เนี่ยเอามา เอามาให้ดูนะครับ เป็นพระขันยาวยาวยี่สิบสามนิ้วนะครับเนี่ยนะ
ยาวนะ โอ้
ก็ยังไม่มีเจ้าของนะ ก็เอามาโชว์อันนั้นก็ส่วนนั้นก็จะเป็น ไอ้มีดไอ้มีดก้านวาวนะครับ ก้านวาวสิบนิ้วนะครับนะมีมีอยู่แค่สองเล่มใช่ไหม
อ่ะอันนี้แปดนิ้วครับ
อ๋อแปดนิ้วเหรอ เหลือกี่เล่มเนี่ย
สองเล่มครับ
สองเล่มอ่ะมีแปดนิ้วกับสิบนิ้วนะครับ ที่สั่งมาเลยนะครับเนี่ยนะ ก็ก็มีไม่มากช่วงนี้ของของมันออกมาไม่ทันนะครับนะครับวันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ อันนี้ฝากไว้หน่อยนะครับ เอ่อเล่มละ สามพัน บาทนะครับ
รวมส่งครับ
รวมส่งรวมส่งนะครับ อันนี้นะนานๆทำออกมาทีนะครับ ช่วงนี้มีมีดาบดาบเมืองก็จะมี เอ่อสิบเก้านิ้วกับยี่สิบเอ็ดนิ้วครับยี่สิบสามนิ้วตอนนี้ของขาดนะครับทำผลิตไม่ทันนะครับ
แต่แต่ยี่สิบเอ็ดนิ้วมีดาบเอื้ออาทรด้วยเนาะ
เอ่อดาบเอื้ออาทรก็มีนะครับ ดาบเอื้ออาทรดาบไอ้กะเหลี่ยงก็ยังมีนะครับ แต่ยี่สิบสามนิ้วหรือว่ายาวกว่านั้นก็ต้องสั่งทำนะครับ รอรอหน่อยครับเก้าวันสิบวันครับนะ ช่วงนี้ก็เขา อ่าคนงานก็ ก็ทำไร่ไถนากันนะครับนะอาชีพหลักนะครับนะ เลยเลยก็ ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อ ครับก็ช่วยกันทำไร่ทำนาอยู่ครับทางเนี้ยบ้านนอกนะอย่างว่านะอันนี้ก็เป็นอาชีพเสริมเขานะครับอ่าอาชีพหลักก็ทำไร่ไถนาเงี้ยครับนะ ก็ว่าช่วงนี้ฝนมันก็ตกแล้วนะครับอ่า โอเคครับถ้าสั่งมานะครับดาบเมืองก็มียี่สิบสามนิ้วเอ้ยยี่ยี่สิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับยี่สิบสามนี่ต้องสั่งนะครับนะ เอ่อยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยสั่งหมดนะฮะ ที่มีอยู่เนี่ยก็สิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็มีเนี่ยซามูไรนะครับก็ที่ว่ามีพร้อมขายนะครับนอกนั้นก็สั่งทำเอาครับก็จะรีบผลิตออกมานะครับอ่าสวัสดีครับ